ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนเนื่องจากเป็นการอ่านสดถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับศิษย์เจ้าโดดเด่นมากเอาชนะมันแล้วสร้างความภูมิใจให้กับสำนักให้ได้ทำให้รู้ว่าสำนักเหิงยั่วของเราแข็งแกร่งแค่ไหนศิษย์เจ้าเจ้าสำนักสวนเต้าหยิ่งยโสนักพี่เจ้าพวกมันกล้าที่จะพูดว่าใช้พลังเพียงครึ่งส่วนท่านทำให้พวกมันอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆสำนักสวนเต้าช่างฉลาดนักพวกมันเตรียมทางหนีทีไล่ถ้าหากแพ้ไว้แล้วข้าจะรอดูพี่เจ้าเอามันให้ยับศิษย์สำนักเหิงยั่วต่างเริ่มโมโหคำพูดของผู้อาวุโสสำนักชวนเต้ากลับมาทำร้ายตนเอง เหล่าผู้อาวุโสของสำนักเหิงยั่วมีสีหน้ามืดมนพวกเขายืนอยู่เงียบๆแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความหนาวเย็นจ้องไปที่สำนักชวนเต้าด้วยความเป็นมิตรเล็กน้อย ซุนต้าซือหัวเราะยิ้มและกระซิบให้กับหวังหลิน ลูกศิษย์เอ๋ยจงดูให้ดีการประลองนี้มีเข้มข้นมากกว่าครั้งก่อนนัก นี่เป็นครั้งแรกที่สำนักชวนเต้ากล้าหยิ่งยโสเช่นนี้หวังหลินมองไปรอบๆเหล่าศิษย์สายในที่โกรธเคืองและจากนั้นก็มองกลับไปที่หลิวเฟิ่งรอบกายเขายังมีขั้นหมอกสีดำป้องกันการตรวจสอบระดับฝึกตนอยู่ หลิวเฟิงยืนอยู่บนลานประลองและพูดขึ้นอย่างสุภาพพี่เจ้าตั้งแต่ที่ผู้อาวุโสของข้ากล่าวมาข้าจึงต้องใช้พลังเพียงครึ่งส่วนในการต่อสู้นี้เจ้าหลงสูงปานกลางลำตัวมีผิวกายคล้ำและดูแข็งแกร่งกำยำเขาดูเหมือนนักรบในโลกมนุษย์มากกว่าจะเป็นผู้ฝึกเซียนเสียอีกเจ้าหลงมองหลิวเฟิ่งอย่างรอบคอบพันกำหมัดแน่นพี่หลิวกรุณาด้วยเมื่อกล่าวจบพันเก้าหนึ่งครั้งจากนั้นดอกบัวสีขาวบานสะพรั่งก็ปรากฏขึ้นทีละดอกรอบๆเจ้าหลงหลังลอยอยู่ข้างกายเขากระบี่ปานสีเงินปรากฏบนดอกบัวสีขาวเสียงลมกระทบกับเสื้อผ้าเจ้าหลงดังเข้าโสตประสาทแต่กลับไม่มีลมเกิดขึ้นให้เห็น เจ้าสำนักห่วงหลงยิ้มคนมีดอกบัวของเจ้าหลงเข้าสู่ระดับกลางแล้วเยี่ยมมากผู้อาวุโสใบหน้าสีแดงพูดอย่างภูมิใจด้านข้างฮ่าฮ่าฮ่าท่านเจ้าสำนักเจ้าหลงเป็นศิษย์รักของข้าพรสวรรค์ของเขายอดเยี่ยมและฝึกฝนอย่างหนักคนมีดอกบัวนี้เป็นของที่เขาได้มาจากสุสานกระบี่ด้วยตนเองหลังจากนั้นห้าปี ในที่สุดเขาก็เข้าสู่ระดับกลาง ผู้อาวุโสชิวยิ้มและพูดให้กับศิษย์รอบๆฟัง คนมีดอกบัวเป็นที่รู้กันว่าเด่นด้านพลังโจมตี ศิษย์สายในควรใช้โอกาสนี้เพื่อเรียนรู้จากเขา สายตาหวังจั่วหดแคบลง เขาไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าแต่กลับคิดขึ้น คมมีดดอกบัวหรือ อือ ข้ารู้จักมันดี ให้เวลาข้าห้าปี ข้าก็จะแข็งแกร่งกว่าเขาได้ พี่เจ้าปกติเป็นคนเงียบๆ ข้าไม่คิดว่าเขาได้เข้าถึงระดับของคมมีดดอกบัวได้เพียงนี้ ซุนห้าวลอบอิจฉาและสังเกตอย่างละเอียด บนลานประลอง เจ้าหลงตะโกนขึ้น พี่หลิว คมมีดสายลมนี้แข็งแกร่งมาก ท่านโปรดระวังด้วย ทันใดนั้นดอกบัวที่ลอยรอบตัว เจ้าหลงก็เริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว กระบี่ปลายพุ่งเข้าหาหลิวเฟิงในทันที ใบหน้าหลิวเฟิงสงบนิ่ง เขาเคลื่อนตัวไปด้านหลังทันที และทำสัญลักษณ์บนมือ กำแพงวารี ขณะนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม และจุดแสงปรากฏขึ้น กลายเป็นหยดน้ำ หยดน้ำรวมตัวกันราวกับสายฟ้าด้านหน้าหลิวเฟิง ก่อตัวเป็นกำแพงวารีสีสันแวววับ แลดูสวยงาม ผู้อาวุโสโอหยางยิ้มบาง และพูดขึ้นให้กับศิษย์ด้านหลัง คมมีดดอกบัวของสำนักเหิงยั่ว เป็นวิชาเซียนที่ยากจะเชี่ยวชาญ พวกเจ้าทั้งหมดจดจำไว้ให้ดี ถ้าเจอคมมีดดอกบัวจงอย่าพยายามปะทะ แต่ให้หลบหลีกมัน เว้นแต่เจ้าจะเป็นเหนือกว่าหลิวเฟิ่งที่มีรากวิญญาณวารีและสามารถควบคุมน้ำได้ดั่งใจ เหล่าศิษย์ทุกคนพยักหน้าตกลง ยกเว้นชายวัยกลางคนด้านหลังที่มีสีหน้าดูถูก บนลานประลอง ปานกระบี่พุ่งเป็นสายฝนปะทะกับกำแพงวารีของหลิวเฟิง ใบหน้าเจ้าหลงลดลงต่ำ กำแพงวารีนี้ช่างประหลาดเกินไป ขณะที่ปานกระบี่พุ่งเข้าปะทะ มันก็หายไปโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น เขาขมวดคิ้วและกำลังจะใช้วิชาเซียนอันเดิมอีกครั้ง แต่เห็นหลิวเฟิงยิ้มขึ้น พี่เจ้านำคมมีดของท่านกลับไปด้วย ละลอบน้ำกระเพื่อมขึ้นและปรากฏกระบี่พุ่งออกมาบนกำแพงวารีเข้าหาเจ้าหลง วิชาเซียนเดียวกัน ปานกระบี่แบบเดียวกัน เจ้าหลงหน้าเปลี่ยนสี เขารีบถอยกลับอย่างรวดเร็ว แต่ปานกระบี่กลับเร็วเกินไป เขากัดฟันกรอดและหยิบยันเซียนสีเหลืองจากกระเป๋าถือมาโยนออกไป ยันเซียนสว่างขึ้นและกลายเป็นหมอกสีดำ ปรากฏกระบี่กระทบกับหมอกสีดำและกระจายหายไป หมอกสีดำนี้ป้องกันปานดาบส่วนใหญ่ก่อนที่จะเลื่อนหายไป แต่ส่วนที่เหลือยังทะลุผ่านเข้ามาแทงเข้ากับร่างเจ้าหลง เจ้าหลงพุ่งไปบนอากาศจากปานกระบี่ เขาไอออกมาเป็นเลือดและในที่สุดก็กระแทกลงบนพื้น หลังจากกระตุกอยู่ชั่วครู่ เขาก็ลุกขึ้นไม่ไหว มีรูขนาดเล็กจำนวนมากทะลุผ่านร่างเขา ถึงเช่นนั้นบาดแผลไม่ร้ายแรงมาก ดังนั้นจึงไม่ได้อันตรายถึงชีวิต หลิวเฟิ่งมีความภูมิใจประทับใจบนใบหน้า เขาก้าวลงจากลานประลองและพูดขึ้น ศิษย์เชื่อฟังท่านอาจารย์และใช้พลังเพียงครึ่งส่วนของวารีสะท้อนเท่านั้น ผู้อาวุโสหน้าแดงรีบเคลื่อนย้ายร่างอย่างรวดเร็ว กลายเป็นหมอกสีดำและถึงพื้นถัดจากเจ้าหลง ใบหน้าหมองคล้ำตรวจสอบร่างเจ้าหลงสองสามครั้งและให้เม็ดยาอันล้ำค่าบางอย่าง หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้น กำแพงวารีช่างสะท้อนได้ยอดเยี่ยมนัก มีเพียงระดับแปดหรือสูงกว่าเท่านั้นถึงจะต่อกรได้ ศิษย์ข้าเพียงยังไม่แข็งแกร่งพอ ดังนั้นการพ่ายแพ้เช่นนี้เป็นเรื่องธรรมดา ศิษย์แต่ละคนของสำนักชวนเต้าเผยใบหน้าปลาบปลื้มและพูดคุยกัน เป็นแค่ศิษย์ระดับหกยังมาคิดต่อสู้กับพี่หลิวเฟิ่ง ข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะชนะในรอบแรก จริงที่สุด กำแพงวารีของพี่หลิวช่างมีอานุภาพมากมายนัก แม้แต่ผู้อาวุโสก็ไม่สามารถหยุดศิษย์พี่ได้ คงได้แต่ฝันหากพวกเขาคิดจะทำลายมัน ความจริงในสองสามปีที่ผ่านมา ศิษย์ของเหิงยั่วกำลังจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ ข้าไปตรวจสอบศิษย์สายในดูแล้ว และไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเราได้ นั่นยังไม่ถึงที่สุด ศิษย์ชุดม่วงของสำนักเหิงยั่วยังไม่โผล่ขึ้นมาสักคน ข้าได้ยินมาจากผู้อาวุโสว่าศิษย์พวกนั้นเป็นศิษย์หลัก ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ